เกี่ยวกับเหรียญนี้มากกว่า นะครับก็คือเหรียญนะครับก็คือเหรียญชลนะครับซึ่งอยู่ในมือผมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นถ้าเรานับเป็นรุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่น2นะครับของท่าน นะครับก็คือ เป็นเหรียญเสมาทรงนะครับอย่างที่บอกนะครับสร้างเมื่อปี 2485นะครับถัดจากเหรียญกงจักร นะครับ ในปีถัดมานั่นเองก็คือปี 85เพราะเหรียญรุ่นแรกสร้างปี 2484นะครับณปัจจุบันนะครับก็คือเท่าที่มี
ไปไหนมา
การเคยเห็นนะครับว่ามีการจัดสร้างเนื้ออะไรบ้างนะครับก็คือนะครับมีเนื้อนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อเหรียญหายากๆอีก2เหรียญนะครับถ้าทุกท่านที่เคยเห็นเหรียญรุ่นนี้นะครับที่เคยเห็นก็จะคือเนื้อทองแดงนะครับที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเนื้อมาตรฐานที่สุดที่มีการซื้อขายและเห็นกันบ่อยๆมากที่สุดก็คือจะเป็นเนื้อทองแดง นะครับ มีทั้งแบบมีจานและไม่มีจานนะครับส่วนใหญ่ท่านบางท่านก็ บางเหรียญนะครับก็ท่านก็จะลงอักขระนะครับไว้ตรงนี้นะครับไว้บนศีรษะของท่านหรือแล้วแต่นะครับบางทีก็ไปอยู่ที่ด้านหลังนะครับก็แล้วแต่ว่าท่านจะอนุเคราะห์เมตตาจารย์ให้ในตำแหน่งไหนก็ตามแต่ถ้าโดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะครับก็จะจานนะครับเพิ่มนะครับเพิ่มเติมให้บริเวณนี้นะครับขอบคุณมากครับปักครับขอบคุณนะครับสวัสดีป่าต๊อบกัญญาสวัสดีพี่อ้วนพรประภานะครับสวัสดีอีกหลายๆท่านนะครับที่เข้ามานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีกรรมวิธีการสร้างนะครับ โดยการ แบบการตัดแบบโบราณนะครับก็คือการตีบอก ตีกระบอกนะครับแบบเหรียญ เหรียญพ่อกันเหรียญนะครับสไตล์นั้นเลยนะครับก็คือเป็นการ นะครับตีกระบอกนะครับนะครับดูด้านข้างนะครับ
เอ้ยแต่มันต้องไม่ครบ
นะครับด้านข้างนะครับถ้าเราสังเกตนี่เลยจะอัดจากข้างหลังมาข้างหน้าด้วยซ้ำไปนะครับเหรียญขอบด้านหน้าจะมีปิ้นๆเลยนะครับ เป็นการตีปอกตีกระบอกนะครับณปัจจุบันนะครับก็เหรียญชอรอที่อยู่ในมือผมนี่ก็
ใครซื้อไปไหนวะ
สวยๆนะครับก็อย่างที่บอกก็คือ
โรงพยาบาลใคร
เหรียญสนนราคาเนี่ยสวยๆก็เดี๋ยวนี้ก็หลักหมื่นกลางๆขึ้นไปถึงแสน นะครับถ้าเหรียญที่มีความสวยงามนะครับที่ จมูกนะครับไม่ล้มอ่ะนะครับอันนี้แต่ว่าเหรียญที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็เป็นเหรียญที่มีความเดิมอยู่นะครับเหรียญหนึ่งทีเดียวแต่ว่าเหรียญพวกนี้เขาแกะนูนต่ำอยู่แล้ว นะครับ ดูได้นะครับก็นะครับจะพบเจอเหรียญที่ จมูกเนี่ยนะครับที่ไม่ค่อยโดที่ไม่บี้ในบล็อกเนี่ยจะน้อยนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับก็เจอก็จะเป็นลักษณะนี้คือจะบุก็จะบี้นะครับดูลักษณะเห็นไหมครับเหรียญจะเป็นเหรียญแกะแม่พิมพ์เป็นเหรียญนูนต่ำเลย นะครับดูอันนี้ยังถือว่าสภาพโอเคนะเดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ที่อยู่ในมือผมอันนี้ก็เหรียญเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าเหรียญเนี่ยบอกเลยว่าปั๊มไม่ค่อยติดนะครับอันนี้บี้ในบล็อกนะครับเหรียญของท่านเนี่ยปั๊มบี้ในบล็อกเยอะมาก นะครับอันนี้ก็นะครับปั๊มเนี่ยแทบจะเป็นเงาเงาเลยนะครับดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับปั๊มเป็นลางๆเลยนะอันนี้ก็คือถามว่าเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้ นะครับแต่ว่าปั๊มเนี่ยนะครับเกิดจาก อะไรล่ะครับกรรมวิธีตอนการปั๊มอ่ะนะครับเหรียญนะครับก็เลยทำให้เหรียญเนี่ยนะครับติดไม่ค่อยชัดนะครับบี้ในบล็อก นะครับซึ่งจะเจอเหรียญลักษณะแบบเนี้ยสันฐานลักษณะเนี้ยนะครับบ่อยมากๆนะครับเหรียญพ่อแช่มรุ่นนี้เหรียญชลอเนี่ย นะครับ จะเจอลักษณะที่เป็นสันฐานอย่างเงี้ย บ่อยมากนะครับ ท่านใดที่ไปเจอไม่ต้องตกใจและณที่สำคัญณปัจจุบันเล่นง่ายนะครับณปัจจุบันยังไม่เจอของเก๊เลียนแบบนะครับ มีแต่เพียงแค่เหรียญเสริมนะครับสร้างในวาระหลังเท่านั้นเองซึ่งการแกะแม่พิมพ์ด้านหน้าก็จะเป็นคนละแบบแล้วนะครับถ้าใครจำเล่นเหรียญคือหลักของเหรียญถ้าคนส่วนใหญ่เหรียญก็จำแม่พิมพ์หรือจำหน้าเหรียญนะครับหน้าก็จะไม่เหมือนนะครับอย่างที่บอกไม่เหมือนด้านหลังเนี่ยนะครับบางท่าน บางเพื่อนบางเขาก็แบ่งเป็น2บล็อก นะครับก็คือจะเป็นเหรียญที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือเหมือนบางคนแบบเหรียญหลังที่จะเป็นเงาเงาแบบนี้ครับ เนี่ยไหมครับเหรียญจะเป็นเงาเงาทิวๆอย่างเงี้ยเหมือนการปั๊มผิดพลาดอะนะครับก็แล้วเหมือนการนำกลับมาปั๊มใหม่ นะครับ หรือที่เป็นขึ้นเงาเงาอย่างเงี้ยนะครับกับแบบที่ไม่เป็นแค่นั้นเอง นะครับ แล้วเหรียญข้างหลังก็จะมีลักษณะของการเป็นสันฐานของการปั๊มก็คือเป็นแอ่งแอ่ง นะครับข้างล่างข้างๆก็เป็นเหรียญ นะครับตีกระบอกแบบโบราณนะครับตีกระบอกแบบโบราณนะครับ เห็นไหมครับตีกระบอกแบบโบราณนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ขยายให้ดู นะครับเป็นตีกระบอกเดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นนะครับอันนี้ก็เป็นการปันความรู้กันนะครับแบ่งๆกันนะครับท่านใดที่ดูไม่ทันไม่ยังไงก็เดี๋ยวกลับไปดูย้อนหลังนะครับก็เหรียญ ผมจะนะครับ ไลน์นี้นะครับก็คือจะทิ้งไว้ในเพจเลยนะครับท่านใดที่ดูไม่ทันเดี๋ยวก็มาดูย้อนหลังเอานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับดูวิธีการตีกระบอกเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นการตีกระบอกแบบโบราณนะครับ ไม่ใช่ตัดแบบยุคใหม่อย่างที่เราเห็นเหรียญทั่วไปนะครับตัดก็จะมีความหนืดนะครับ ไม่มีฟันตัดเลยนะครับแต่ว่าจะไปอัด นะครับ ธรรมชาติก็จะมีขี้ปิ้นบ้างนะครับเข้ามานะครับตามสันฐานของการปั๊มนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็ ณปัจจุบันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเล่นง่ายนะครับยังไม่มีของเทียมเลียนแบบนะครับก็จะมีเพียงว่าณปัจจุบันนะครับมีของเสริมแต่สร้างในวาระหลังนะครับซึ่งบล็อกหน้าก็จะไม่เหมือนนะครับอันนี้ก็ นะครับก็ ไม่มีอะไรยากนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับแต่ณสนนราคาณปัจจุบันเนี่ยนะครับบอกเลยว่า เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญหายากอีกหนึ่งเหรียญของจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ ไฮไลท์เลยนะครับอีก2ชิ้นนะครับที่ผมนะให้มาชมอันนี้เป็นของสะสมโดยส่วนตัวนะครับซึ่ง ไม่เจอน้อยนะครับท่านใดที่ไปเจอนะครับที่อยู่ซ้ายมือผมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูทีละเหรียญ นะอันนี้ นะครับคือเนื้อพิเศษนะครับซึ่งบางท่านอาจจะไม่เคยมีใครเคยเห็น นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีสร้างณปัจจุบันเท่าที่มีการพบเจอนะครับก็คือมีเนื้ออัลปาก้านะครับที่อยู่ในมือผมนะครับ เหรียญนี้นะครับก็คือเนื้ออัลปาก้านะครับแต่ด้านหลังนะครับจะเป็นบล็อกเดียวกับบล็อกนี้ นะครับเดี๋ยวบล็อกนี้ นะครับ เป็นบล็อกเดียวกันเห็นไหมครับหลังจะเป็นเงาเงา นะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกเดียวกันแต่เหรียญเนี้ยนะครับ เพราะด้วย ที่เห็นหูไม่มีเนี่ยนะครับเป็นเพราะตอนที่ปั๊มเนี่ยนะครับเนื้ออัลปาก้าเนี่ยบอกเลยว่ามีความแข็งนะครับและก็มีความกรอบและเปราะ นะครับเวลาปั๊มเนี่ยอัดกระแทกนะครับซึ่งมันเป็นกรรมวิธีการตีกระบอกแบบโบราณนะมันไม่ใช่เป็นฟันตัดที่แบบคมๆแบบสมัยเนี้ยนะครับก็เลยทำให้เนื้อโลหะที่ ตรงบริเวณตรงหูเนี่ยนะครับฉีกขาดออกไปนะครับซึ่งเป็นตั้งแต่เดิมตั้งแต่ตอนปั๊มเลยไหมครับแล้วมีการฉีกขาดแล้วเหรียญมันเขาเรียกว่าเหรียญมันร้าวเลยอะนะครับดูเห็นไหมครับปั๊มแรงมากคือปั๊มแรงมากปั๊มอัดนะครับแรงมากนะครับก็เกิดรอยฉีกนะครับตามธรรมชาตินะครับซึ่ง เป็นสันฐานของเนื้อรุ่นนี้โดยปกติเพราะเนื้ออัลปาก้าเนี่ยต้องยอมรับว่าเหรียญเนี่ยนะครับมีความกรอบและแข็งนะครับกว่าเนื้ออื่นๆนะครับเนี่ยครับแล้วก็เห็นไหมครับด้านบนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับหลวงพ่อก็จะจานให้ นะครับอันนี้นะครับก็จะจานให้ตรงบริเวณนี้ นะครับ อันนี้เป็นเนื้อพิเศษนะครับท่านใดที่เจอนะครับณปัจจุบันนะครับยังไม่มีของเทียมเลียนแบบนะครับผมตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยเจออัลปาก้าอยู่ไม่เกิน3เหรียญ นะครับและเหรียญนี้นะครับ นะครับเป็นเหรียญเก็บเก่านะครับแล้วก็ซื้อไว้ตั้งนานแล้วนะครับณปัจจุบันก็ยังไม่เคยเจออีกเลยนะครับวันนั้นเจออยู่1เหรียญก็เขาซื้อกันไปก็ นะครับว่าไม่ได้ซื้อกับเขานะครับเขาซื้อ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับสุดยอดของความหายากของเบอร์หนึ่งของ เหรียญรุ่นนี้แหละนะครับก็คือเนื้อฝาบาทนะครับที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับคือเนื้อฝาบาท
4,500 ไป 950,000
นะครับคือเนื้อฝาบาทนะครับต้องบอกเลยว่าเหรียญนี้เป็นณปัจจุบันยังไม่เคยเจอเหรียญที่2นะครับที่
ต้องรับนะพี่ต้องมี
เป็นเหรียญนี้แต่มีแค่เพียงว่ามีคนเคยเห็นแต่ผมโดยส่วนตัวตั้งแต่เล่นพระมายังไม่เคยเจอเหรียญที่2นะครับแต่เขาว่ามีการสร้างนะครับจำนวนน้อยมากๆนะครับกรรมวิธีการสร้างก็อย่างที่บอก นะครับก็เป็นเบสิกแบบเดียวกันนะครับเป็นการตีกระบอก นะครับ แบบโบราณนะครับยิ่งเหรียญเนี่ยครับดูง่ายเลยนะครับพระเนื้อมันแข็งเห็นไหมครับตัวรับตัวหน้าตัวหลังเนี่ยนะครับมันไม่เสถียรกันนะครับมันก็เกิดรอยขึ้นที่ข้างเหรียญนะครับก็อีกเป็นจุดนะครับเหรียญอันนี้เนื้อมีความนิ่มกว่าเห็นไหมครับก็เวลาตีกระบอกก็จะเสถียรกว่าก็จะหลุดง่ายกว่าแต่เหรียญบางรุ่นเนี่ยนะครับเหรียญบางเหรียญเนี่ยนะครับอย่างเช่นที่เป็นเนื้อเนี่ยอย่างเช่นพวกฝาบาทอวกาศเนี่ยด้านข้างของเหรียญหรือเนื้อเหรียญเนี่ยนะครับเขาจะมีความแข็งนะครับ และมีความกรอบของเนื้อมากกว่านะครับเวลาเข้าแม่พิมพ์เนี่ยนะครับหรือการตีกระบอกเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการอัดนะครับก็เลยนะครับมัน อาจจะเนื้อจะแข็งนะครับก็เกิดการผิดพลาดนะครับของ กระบอกหรือการอัดตอนกรรมวิธีการสร้างเหรียญนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเอาไว้เป็นข้อพิจารณาในการที่จะแยกเก๊แท้ได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นอีกนะครับหนึ่งวัตถุมงคลนะครับที่ นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าถ้านะครับท่านใดที่เจอนะครับสนนราคานะครับบอกเลยว่าถ้าเป็นอันเนื้อแบบที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับเนื้ออัมปาก้านะครับแล้วก็เนื้อฝาบาทแบบนี้ นะครับ พวกนี้ขายได้เหรียญละเป็นหลายๆแสนนะครับ อันนี้บอกเลยว่าหลายๆแสนนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งผมเก็บไว้นานมากนะครับพอสมควรเหมือนกันเหรียญนี้ก็เท่าที่เจอณปัจจุบันก็นะครับยังไม่มีของเทียมเลียนแบบนะครับ ท่านใดที่เจอนะครับก็สามารถซื้อนะครับ แล้วก็นำหลักพิจารณาในการที่ผมได้แบ่งปันความรู้ในวันนี้นะครับนำไปเป็น วิธีการดูคร่าวๆนะครับในการพิจารณาได้เลยนะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับวันนี้ก็ ยังไงล่ะผมลืมนะครับวันนี้ก็เหรียญนี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากเพื่อนผมท่านหนึ่งนะครับพอดีว่า ผมได้ขายเหรียญนี้ไปแล้วนะครับแล้ววันนี้พอดีว่ายังไม่ได้ส่งมอบเหรียญนี้กับให้กับ นะครับ เพื่อนชื่อแต่วัดไร่ขิงนะครับก็กล่าวขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับก็นะครับขอยืมนะครับก็วันนี้เมื่อกี้ขออนุญาตโทรไปขออนุญาตนะครับนำเหรียญของแต่นะครับนำมานะครับปันความรู้และแบ่งปันกันเพื่อนๆในไลฟ์นะครับก่อนที่จะส่งมอบให้ในวันพรุ่งนี้นะครับก็เลยวันนี้ก็เลยว่ารีบไลฟ์นะครับเพราะเดี๋ยวว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้มีวัตถุดิบตัวจริงดูนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณแต่มาณที่นี้ด้วยนะครับที่ ให้ความอนุเคราะห์นะครับยืมวัตถุมงคลนะครับนำมาไลฟ์แบ่งปันกันในวันนี้นะครับท่านใดที่เข้ามานะครับ รับชมไม่ทันนะครับก็นะครับเข้าไปดูในเพจก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในเพจนะครับ เราจะปันความรู้กันเรื่อยๆนะครับถ้าเรามีวัตถุดิบที่อยากให้เพื่อนได้ เห็นภาพถ้าเรามีวัตถุดิบจริงๆนะครับเราก็เดี๋ยวนะครับนึกอะไรออกหรือวัตถุมงคลนั้นออกที่เรามีอยู่หลายๆอย่างเนี่ยนะครับเราจะนำมาปันกันนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นภาพจริงๆองค์รวมจะได้เข้าใจนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยท่านใดที่ ดูนะครับที่มีความรู้อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนไปพร้อมกันนะครับหรือท่านใดที่ยังไม่มีความรู้นะครับหรือนะครับก็จะได้รับความรู้เพิ่มไปใหม่นะครับ ความรู้ที่เราให้นะครับก็ถือว่าเป็นเบสิกนะครับ ทั้งหมดอยากให้เพื่อนๆนะครับเข้าใจนะครับว่า นะครับเบสิกของคร่าวๆในการดูเหรียญหรือวัตถุมงคลนั้นๆที่เรานำมาปันเนี่ยให้เข้าใจนะครับบางท่านอาจจะบางคนถามชอบถามว่าจะเอาจุดตายอย่างเดียวเลยเนี่ยนะครับไม่ซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้ามันเล่นท่องจำได้เนี่ยมันก็ดีแต่นี่ว่าอยากให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจและเห็นภาพโดยรวมหรือเข้าใจในกรรมวิธีการสร้างซึ่งเป็นหลักหัวใจสำคัญของ วัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้เดี๋ยวสรุปรวมให้นะครับเดี๋ยวนะครับก็คือนะครับเหรียญหลวงพ่อแช่มชลอเนี่ยนะครับสร้างในปี 2485 ซึ่งด้านหลังเนี่ยนะครับก็เขามีระบุปีพ.ศ.อย่างชัดเจนนะครับแต่ณปัจจุบัน ก็ยังไม่มีใครสรุปได้นะครับว่าคำว่าชรอเนี่ยนะครับแปลว่าอะไร นะครับก็จริงๆแล้วนะครับซึ่งท่านใดถ้าที่ฟังอยู่ในไลฟ์นะครับ มีความรู้นะครับ พอที่จะอธิบายเกี่ยวกับความหมายของคำว่าชอกับรอเนี่ยนะครับมีความหมายว่าอะไรก็พิมพ์บอกมาได้นะครับเพราะเป็นการปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ และก็เหรียญรุ่นนี้นะครับก็อย่างที่บอกเดี๋ยวสรุปอีกทีก็คือว่าเหรียญเนี่ยนะครับสร้างโดยวิธีการปั๊มนะครับแล้วก็ นะครับมีการใช้วิธีการตัดโดยการอัดกระบอกนะครับเป็นการตัดกรรมวิธีการตัดเหรียญแบบ โบราณนะครับ ก็เนี่ยนะครับดูพื้นผิวดูการปิ้นนะครับ ดูการปิ้นบางนะครับดูการปิ้นดูการอัดกระบอกนะครับมีเวลาโลหะที่มันหนืดอ่ะเพราะใบตัดสมัยก่อนเขาไม่ค่อยคมอ่ะใบอัดอ่ะนะครับมันจะปิ้นมาด้านหน้าเนี่ยมันหนืดกว่ามันจะขาดนะครับ ก็มันก็จะเห็นรอยนะครับเป็นการผิดพลาดจากการ สร้างนะครับก็แต่ว่าเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งมันทำให้ หลักเป็นหลักง่ายๆในการพิจารณานะครับเหรียญก็เป็นเหรียญออกแบบโดยเหรียญนูนต่ำนะครับพระก็จะไม่ค่อยมีความคมชัดนะครับ เหรียญสมัยก่อนนะครับ นะครับเหรียญด้านหลังก็มีเห็นไหมครับด้านหลังก็มีความคมชัดเห็นไหมเส้นสายรายละเอียดนะครับก็มีความคมชัดนะครับเห็นมีการแกะนะครับเส้นสายรายละเอียดเนี่ยคมชัดมากๆนะครับนี่ก็อีกเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของท่านที่ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นในปัจจุบันนะครับยังไม่มีของเทียมเลียนแบบแล้วก็อย่างที่บอกมีเพียงแค่สร้างในวาระหลังหรือว่าเสริมในปีหลังซึ่งบล็อกหน้าด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะไม่เหมือนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแยกได้ไม่ยากท่านใดที่เจอนะครับก็สามารถซื้อนะครับสนนราคาณปัจจุบันนะครับเหรียญละหลายๆหมื่นแล้วนะครับเหรียญละหลายๆหมื่นนะครับในสภาพที่มีความสวยอย่างที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ มีทั้งนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้ามีใครไม่เคยเห็นไปเจอในคราวหน้าไม่ต้องตกใจนะครับก็คือมีทั้งนะครับ เนื้ออัลปาก้าแล้วก็ฝาบาท นะครับท่านใดที่ ไปเจอนะครับในเนื้อที่เป็นพิเศษพิเศษเนี่ยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับมีการสร้างอย่างแน่นอนนะครับดูอย่างเนื้อเนี่ยครับดูอย่างนี้ก็ดูอย่างฝาบาทที่ผมมีแม้ดูกรรมวิธีการสร้างนะครับดูว่าเขาปิ้นด้านหลัง นะครับมาเป็นแอ่งเลยเห็นไหมครับ เหรียญเขาเป็นแอ่งๆเลยนะครับอันนี้ก็อีกเป็นอีกหนึ่งเนื้อซึ่งบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญซึ่ง ที่เจอเนี่ยบอกเลยว่านะครับหลักหน่วยณปัจจุบันเนี่ยเจอหลักหน่วย นะครับแต่ว่าผมเล่นมาก็เพียงเห็นแค่เพียงเหรียญนี้เพียงเหรียญเดียว นะครับส่วนอัลปาก้าก็เช่นกันนะครับมีหลักและกรรมวิธีการดูแบบเดียวกัน นะครับ หลักและวิธีการดูแบบเดียวกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็ปันความรู้ก็เพียงแค่นี้นะครับ